สวัสดีครับมาพบกับ TKrangers นะครับ ปิดลีก PVP เรียบร้อยแล้วนะครับ ID หลักเดี๋ยวจะมาเปิดกาชาเกียร์นะครับมีการเพิ่มโอกาสนะส่วนวันพรุ่งนี้นะครับเจมม่วงมานะครับ 10 โมงเช้าก็กักเอาไว้ก่อนนะ ruby นะครับตัวกาชาปกตินะครับคือตามที่บอกนะอยากจะให้เก็บ ruby นะครับไปเปิด Collabo Ranger มากกว่านะครับพรุ่งนี้เจมม่วงเดี๋ยว ID หลักเปิดด้วยตั๋วกาชานะโซ ruby คงไม่ได้เปิดนะครับก็ขอลุ้นเฉยๆนะได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าหลักๆผมจะเน้นที่ Collabo Ranger นะครับเพราะว่าได้มาเนี่ยมันปั้น max นะครับได้สบายกว่านะ โอเคในส่วนของแคมเปญ challenge นะครับก็จะเริ่ม วันนี้นะครับตอน 4 ทุ่มนะครับเป็นครั้งที่ 2 นะภารกิจใช้ขนนกครับก็ สบายๆเลยนะส่วนภารกิจแรกนะครับก็น่าจะผ่านหมดนะ ที่เพิ่มมา 25 ล้านก็น่าจะผ่านนะเพราะว่าเป็นวันปิดลีก PVP ด้วยนะครับแล้วก็ คนที่เขาฟาร์มนะครับพวก rune ศักยภาพอ่ะเขาเล่น stage ปกติกันอยู่แล้วนะครับ ส่วน stage หลักระดับยากนะครับก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะเอา ID ที่ยังไม่ได้เล่นต่อนะมาลองดูว่ามันมีการปรับง่ายมากขึ้นแค่ไหนนะครับเห็นมีหลายคนบอกนะครับว่ามีการปรับง่ายขึ้นแล้วนะครับ โอเควันนี้เดี๋ยวจะมาเปิดกาชาเกียร์นะครับ ทิ้งทวนกันนิดนึงคือเกียร์รอบนี้นะครับ7 ดาวเนี่ยมันเป็นเกียร์ของสายไหวพริบนะครับซึ่ง ID หลักของผมเนี่ย เดี๋ยวกดก่อน <laughs> เดี๋ยวเปิดผิดตู้นะID หลักของผมเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้ตัวไหวพริบนะครับไม่ใช่ว่าไม่ใช้นะคือมันไม่มีนะครับมีใช้บราวโยมินะครับแต่ว่าใช้ในเกมตั้งรับนะครับส่วนเกมนั่นเองเนี่ยผมจะเปลี่ยนทีมไปเรื่อยๆนะก็ไม่ได้ใช้แบบตัวไหนเป็นพิเศษครับใช้วนๆกันไปนะ เดี๋ยวมาเปิดกันดีกว่า โอเคมาลุ้นกันครับว่าจะออกหรือเปล่า คือถ้าเกิดได้เกียร์อาวุธค่าสูงๆนี่ก็ดีใจนะ6 ดาวนะ6 ดาวนะครับ ถ้าเป็นเซตเกียร์เรโอนาร์ดก็ดีใจหมดนะเพราะว่า ID นี้เนี่ยค่อนข้างจะง่อยนะครับเรื่องเกียร์เนี่ยต้องใช้คำว่าง่อยเลยนะ ชิ้นแรกโอ้โห ก็เป็นเกียร์ที่ไม่เท่าไหร่นะคือถ้าเกิดได้เป็น เหล้าของเจลหุยอันนี้ชอบนะดีใจเลยนะครับ ใช้ดีนะ อ่ะเปิดตัวด้วย6 ดาวอย่างนี้ จะรอดไหมเนี่ยโอ้โห ID นี้นะครับ ก็ยังเกลือหนักมากครับกับการเปิดเกียร์นะนี่เพิ่มโอกาสใช่ไหมเนี่ย เปิดก็เปิดถูกตู้นะ แต่ จบ เละเทะเลยทีเดียวครับ โอ้โหนี่คือขนาดเปิดตอนเพิ่มโอกาสนะแต่เอาจริงๆนะถ้าจะเปิดตอนเพิ่มโอกาสเนี่ยต้องเปิดแบบช่วงแรกๆที่มันมาเลยนะครับถ้าเกิดมาแบบวนรอบหลังๆแล้วเนี่ยมันต้องใช้ดวงค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะผมก็ไม่ไหวนะครับเรียกได้ว่าดวงมากๆตามที่บอกนะว่าถ้าเกิดใครคิดว่าดวงดีอ่ะก็เปิดได้เลยนะครับใครคิดว่าดวงไม่ดีเนี่ยควรจะเปิดแบบตอนเพิ่มโอกาสนะซึ่งผมก็ ไม่ได้อยู่ดีนะครับอ่ะไม่เป็นไรก็เล่นต่อไปนะครับ ตัวกาชามีอยู่30ใบนะก็เดี๋ยวไปเปิดเจมม่วงกันวันพรุ่งนี้นะครับ Ruby นะครับคือ ID นี้มันเป็น ID เติมนะก็เลย ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว Ruby ค่อยเติมเอานะครับไปลุ้นโคราโบเรนเจอร์เดือนหน้านะครับ กบเนี่ย ดูท่าทางจะ ไม่พอนะตารางหลังๆของผมเนี่ยกบม่วงนี้ผมเริ่มเก็บแล้วนะครับฟรีหมดเลยนะกบม่วงนะครับ8 9 10เดี๋ยวตาราง login กับหอคอยเป็น12เดือนหน้าอีกเป็น14โอ้ยใกล้แล้วนะ แล้วก็พฤศจิใช่ไหม16นะครับซึ่งเป็นรอบของแสงและมืดตัวใหม่ก็มีโอกาสที่จะได้ปั้น max นะครับ แสงมืดตัวใหม่นะครับจากการเก็บกบฟรีนะครับกบดำก็12ตัวละ ห้องทดลองผมเข้าไปดูหรือยังนะครับ ไม่เล่นนะครับตารางแบบนี้นะครับเพราะว่า คือจริงๆเนี่ยแบบนี้จะเล่นก็ได้นะครับก็คือเหมาไปเลยก็จะเสียกบดำนะครับไป1ตัวนะครับแล้วก็กบแดงไป1ตัวนะเดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูแล้วกันนะ เผื่อจะโชคดีไม่ต้องเหมากระดานนะครับ อันนี้ลองเล่นให้ดูแล้วกันคือถือว่าเสียกบดำไป1ตัวเพราะว่ามันไม่ใช่กระดานที่ดีที่สุดนะโดยปกติผมจะไม่เล่นนะครับอันนี้คือมาลองเล่นให้ดูเผื่อโชคดี เผื่อโชคดีนะครับไม่ต้องเหมากระดานนะครับจริงๆกระดานแบบนี้เนี่ย ไม่ควรเล่นสักเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวเล่นให้ดูแล้วกันนะ เผื่อกบดำมาไวนะครับ เพราะว่าผมเน้นนะตัวเดียวนี่ก็ถือว่ามีความจำเป็นสูงมากโอ้โหจะรอดไหมเนี่ย เฮ้ยมาหน่อย โอ้ยจะรอดไหมเนี่ย อ่ะชัวร์ที่สุด ชัวร์ที่สุด นั่นไง <laughs> กูว่าแล้ว โอ้โหก็ต้องเหมากระดานนะคือเนี่ยอย่างที่บอกครับ ถ้าสมมติเราตั้งใจว่าจะเหมากระดานเนี่ยมันต้องเลือกกระดานที่ดีที่สุดนะเพราะว่ายังไงคือแบบตั้งใจไว้แล้วว่าจะต้องเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะก็เดี๋ยวค่อยมาเปิดครับเดือนนี้ผมไม่ค่อยได้เล่น stage พิเศษเลยนะครับคือแทบจะไม่ได้เล่นเลยนะผมก็เลยไม่ค่อยได้เก็บนะครับ พวกวัสดุนะครับ ส่วนตัวที่เปิดได้มาพวกนี้ ตัวย่อยทิ้งอ่ะย่อยทิ้งไปเลยครับหมั่นไส้ครับอ่ะตัวนี้ก็หมั่นไส้ครับย่อยทิ้งอ่ะที่เหลือผมค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะ ย่อยทิ้งไปนะครับ เนี่ยเหรียญครบรอบ6 ปีครึ่งนะครับผมไม่ค่อยได้ เก็บสักเท่าไหร่นะไม่งั้นเป็นร้อยแล้วครับ คือปกติเนี่ยผมเล่นบ่อยมากคือเดือนนี้ไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่นะ อ่ะไม่เป็นไรก็ค่อยๆหากันใหม่นะครับ อ่ะกดผิดอันนะครับ จับมันไปเลยครับเมื่อกี้12ก็เป็น15นะครับเดี๋ยวหอคอยอีกก็เดี๋ยวค่อยไปดูนะครับว่าเดือนหน้าโคโรโบเรนเจอร์นะครับจะมีตัวเก่งกี่ตัวจะเปิดได้กี่ตัวนะครับ จะได้ดูว่าจะต้องใช้กบดำกี่ตัวนะครับมาเล่น PVP ทิ้งท้ายสักนิดหนึ่งนะ คือต้นสัปดาห์นะครับ น้องคนนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นคนที่แบบ รู้จักหรือเปล่านะครับ มีตัวบินนะครับมีทนายเป็นผู้เล่นยุคเก่านะผู้เล่นยุคเก่านี่ก็ มีตัวทนายกันอยู่นะครับซึ่งผมก็ใช้นะใช้ในเกมเล่นเองครับ ตั้งรับไม่ได้ใช้นะเพราะว่า status มันเนี่ยเปราะบางมากนะครับ ใช้ไปแล้วก็โดนยิงเละเทะเลยนะครับในเกมตั้งรับเนี่ยแต่เกมเล่นเองเนี่ยมัน ช่วยได้ดีนะครับ เห็นไหม นี่ครับมันก็จะช่วยนะครับหยุดยั้งศัตรูคือการหยุดยั้งศัตรูเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเช่นเปลี่ยนร่างนะครับพรุ่งนี้เจมม่วงมาใช่ไหมเปลี่ยนร่างโหดนะแล้วก็มันเหมือนแบบมีการโยนไปกลุ่มหลังครับตอนนี้ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าผมไม่มีครับดูนะครับ เนี่ยคืออย่างทนายอย่างเงี้ยมันสตันแบบโยนกลุ่มหลังนะครับคือสุดจออะสตันสุดจอนะครับ ส่วนเจมม่วงก็เห็นมีเหมือนกันนะมันก็แบบมีข้ามไปข้างหลังนะครับซึ่งการหยุดยั้งของศัตรูนะครับไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนร่างหรือสตันเนี่ยมันจะใช้งานดีนะ มันจะใช้งานดีเพราะว่า เราต้องการหยุดยั้งไม่ให้ศัตรูเนี่ยออก skill ทำอะไรก็ตามนะครับแล้วก็ทำให้ทีมเราเนี่ยสร้างกลุ่มได้มากขึ้นนะอันนี้คือเป็นหลักการเลยนะครับว่าตัวป่วนนะครับควรมีอยู่ในทีมใครมีแค่เซลลี่เห็ดพิษก็เซลลี่เห็ดพิษนะครับ คือแต่ละตัวเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ช่วงไหนตัวไหนติดดีมันก็จะติดมันแบบทุกธาตุเลยนะ อย่างทนายนี่มันกลับมาติดทุกธาตุครับอันนี้ผมเคยบอกไปแล้วนะว่าบางช่วงก็ไม่ใช้พอไม่ใช้ก็มีคนถามทำไมไม่ใช้นะครับ พอใช้ก็ถามว่ามันเก่งไหม คือมันก็เกมเล่นเองนะผมบอกไปแล้วนะครับว่าเราจะใช้ Ranger ตัวไหนก็ได้ครับเอาแค่ให้ชนะพอนะครับ ชนะแบบไวๆชนะแบบง่ายๆจับตัวไหนมาก็ได้ครับอันนี้คือเน้นไปที่เกมเล่นเองนะ ส่วนเกมตั้งรับเนี่ยมันต้องเจ๋งนิดนึงนะจัดตัวให้มันมีทาง combo นะครับให้มันสามารถที่จะ ทำให้เกมตั้งรับเนี่ยมันโหดๆสักนิดนึงนะครับ อย่างของผมนี่ เกมตั้งรับนี่เป็นเรื่องของเกียร์นะผมมองว่าคือเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาเปิดกันด้วยเกียร์ โหดๆกันหมดนะครับพัดมาพัดกราบโอเคแบบนี้ step ที่เราชื่นชอบนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เหมือนเสียเปรียบแล้วนะครับบอทโหดเหลือเกินนะ เฮ้ยแต่จริงๆต้นสัปดาห์มันก็ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะครับบอทเนี่ยตั้งรับของผมเนี่ย กว่าจะตั้งรับเจ๋งขึ้นเนี่ยมันก็จะประมาณวันพุธนะ นอกนั้นเนี่ยคือบอทนี่คือไม่เอาเลยครับบอทนี่ไม่สู้เลยนะ โดนยิงเละเทะอย่างเดียวเลยนะครับ อันนี้ดาวินชีนะครับก็ เอามาใช้ก๊อปปี้นะครับตีบวกความแม่นยำ skill เข้าไปเนี่ย ใช้งานจำเลยนะ ก็เน้นเกมเล่นเองก็ได้นะครับเผื่อเราไม่ค่อยมีตัว Ranger เยอะๆนะครับก็หยิบยืมฝั่งตรงข้ามเข้ามานะ คนไทยข้ามไปครับ ทนายอีกแล้วโอ้ยทำไมช่วงนี้เจอ ทนายเยอะเหลือเกินนะแต่เจอทนายเกมตั้งรับผมไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ทนายผมว่ามันจะดีในเกมเล่นเองนะครับทีมนี้กิริว คิง โอ้โหต้องพึ่งจระเข้เยอะอยู่เหมือนกันนะมีตัว กันพายุด้วยนะครับโคนี่นักเรียนใน ID 5 มีคนถามว่าทำไมผมไม่สลับร่างโคนี่นักเรียนนะครับ คือไม่มีจุตินะแล้วแบบไม่มีเวลาเก็บครับง่ายๆเลยครับไม่มีเวลาเก็บนะครับก็เลย ยังไม่ได้สลับร่างนะ ไม่ได้สลับร่างก็เอามา buff ครับเอามา buff ทั่วไปนะครับไม่ได้คิดอะไรมากซึ่ง ID 5 มันมีคิงอยู่แล้วไง ID 5 ผมมีคิงไหม ID 3 มีคิงอ่ะ ID 5 มีคิงนะครับคือ summon คิงมันก็กันพายุได้นะผมก็เลยยังไม่รีบสลับตัว โคนี่นักเรียนนะครับซึ่งคิงใช้งานดีนะ นี่จะดูทนายครับ stun ไปนู่นเลยครับคือ stun ทุกท่านนะ เนี่ยแหละผมก็เลยนำกลับมาใช้นะครับมันเป็นตัวที่แบบเกมปรับ ตลอดเวลานะผมก็รู้ว่าเกิดจากอะไรนะครับช่วงระยะ2ปีนะ ทนายมีการปรับขึ้นปรับลงตลอดเวลานะครับถ้าช่วงไหนปรับลงนี่คือ1ไม่ stun หลัง2 stun ไม่โดนเลย อ่ะผมก็ไม่ใช้นะแต่พอมันปรับนะครับเราดูจาก patch เราเห็นเลยครับว่ามันมีการปรับอะไรบ้างแต่ผมไม่รู้ว่ามันปรับสาเหตุเพราะอะไรตั้งใจหรือเปล่า หรือว่าเป็นจากภาพรวมของ patch อะไรประมาณนี้นี่ดูเห็นไหม นี่ครับถ้าไม่ถึงใช้ทนายเรานำมาเสริมนะผมไม่ได้ใช้ทำ damage นะครับ status มัน เก่ากึกเลยนะครับ status มันแบบแย่มากแล้วผมไม่ได้พึ่งการทำ damage เลยแม้แต่นิดเดียวนะเอามาทำ stun นะครับเหมือนดาวินชีอ่ะดาวินชีมี damage ไหมมี damage skill แต่ถามว่าใครเอาดาวินชีมาทำ damage ไม่มีนะอ่ะเดี๋ยวให้ดูดาวินชีนิดนึงคือ Ranger เนี่ยการจัดทีมมันต้องดูว่าเราใช้มันเพื่ออะไรครับนี่มี damage นะครับ10 เท่านะครับ แต่ถามว่าใครเขาเอาดาวินชีมาทำ damage เขาเอามาป่วนนะครับฉะนั้น Ranger ต้องดูการใช้งานนะอย่างคนที่บอกว่าให้ผมเอาอลิสติกินะครับมาตีกับตัว ซัลลี่เด็กอนุบาลนะครับมันจะสู้กันได้ยังไงอลิสติกิไม่มี damage skill นะครับ ถ้าเกิดใช้ร่าง8ดาวธรรมดาทั้งคู่เนี่ยไม่มี damage ทั้งคู่แล้วจะแข่งอะไรกัน แข่งกัน buff หรอบางทีมันต้องดูครับว่า Ranger เนี่ยแต่ละตัวการใช้งานหลักมันคืออะไรนะครับ แล้วก็นำมาเสริมทีมในด้านไหน ฉะนั้นเนี่ย battle ดูดีๆก่อนนะยิ่งชนะทางธาตุกันเนี่ยไม่ค่อยนำมาเล่นนะครับ ผมไม่ค่อยนำมา battle กันนะครับยกเว้นว่าแบบว่าอยากจะเห็นว่าเฮ้ยรู้แหละว่าแพ้แต่อยากจะรู้ว่ามันยื้อได้นานขนาดไหนซึ่งก็มีอยู่เหมือนกันนะหลายตัวที่แบบว่าแพ้ทางธาตุแต่เขาแบบสู้ได้ดีอ่ะ คือพอสู้ได้ดีปุ๊บเนี่ยพอมันอยู่เป็นทีมปุ๊บมันก็จะสามารถที่จะ ยืนได้นานไง เพื่อนก็จะแบบ โอ้โห มีกำลังใจไงเพื่อนยืนกันเยอะนะพอเพื่อนยืนอยู่ตัวเดียวนี่เริ่มเหนื่อยแล้วนะครับ นี่ตะตันทนายครับไปนู่นเลยครับธาตุมืดก็โดนธาตุน้ำก็โดนธาตุไม้ก็โดนไฟก็โดนนะคือโดนมันทุกธาตุครับสตันได้หมดถ้าสดชื่นครับ ร่าง Max Ultra นะครับ ติด 7.2 วิ ก็นานอยู่เหมือนกันนะ ซึ่งมันติดไม่ใช่แค่นานครับมันติดแม่นด้วย นี่เลยครับ เรียบร้อย เอาจริงบอทมันก็ดูเหมือนแอบโหดอยู่เหมือนกันนะทำไมบอทเกมตั้งรับผมมันแบบว่าดูก้องแก๊งเหลือเกินนะครับช่วงหลังปิดลีกเนี่ยไปจนถึงวันพุธเนี่ยบอทแบบก้องแก๊งมาก โอ้ไม่ไหวนะครับ ทีมนี้ไม่เอาแล้วนะครับ คอมโบนะครับกับชิโนบุผมไม่เล่นนะ แบบเนี้ยผมไม่ชอบนะครับ ชิโนบุผมเล่นเองผมรู้เลยนะครับว่าในเกมเล่นเองเนี่ยบางทีมันจัดการบอทได้นะครับส่วนเกมตั้งรับก็ต้องลุ้นบอทโหดนะครับชิโนบุอย่าเพิ่งปั้น max นะ ยกเว้นว่ามีทีมตัดแร่นะครับเนี่ย1ตัว2ตัว3ตัวนะครับแค่นี้ก็เถื่อนแล้วนะแล้วยิ่งมีตัวนี้นะครับโอ้ผมไม่ชอบอยู่เหมือนกันนะ มันล้างอมตะมันใบแบบกระจุยนะครับสู้ปุ๊บแพ้ปั๊บ รู้ผลเลยนะครับ อ่ะทีมนี้นะครับ ธาตุน้ำเขาเพียบเลยนะ ทีมผม ID หลักเนี่ยตัวหลักมันเป็น ธาตุไม้ตัวทำ damage หลักๆเนี่ยตัวทำ damage ธาตุไม้ผมจะเป็นเมลิโอดัสนะครับกับตัวของ ชิโนบุนะครับคือทนายก็ได้แหละเพราะว่ามันจะได้ damage 3เท่า แต่ว่าด้วยความที่ว่า damage มันก็ไม่ได้หนักอะไรมากมายนะครับมันก็จะใช้ค่าตัวที่เปราะบางทนายเนี่ย damage มันก็ได้อยู่แหละแต่ว่าเอาไว้ใช้ค่าตัวเปราะบางเฉยๆนะครับ ต้องเปราะจริงๆนะเพราะว่าพลังโจมตีกายเดิมมันแบบน้อยนิดนะครับ นี่ครับเดินออกมาครับจากหน้าจอหยุดยั้งเลยครับ เป็นแบบตัว damage กลุ่มหลังที่ไม่ใช่ดิเป็นตัว stun กลุ่มหลังนะครับที่ค่อนข้างจะโหดเฮ้ยเขามีตัวบินไม่ใช่เหรอทำไมมันไม่ปล่อยออกมาเลยวะ ไม่ปล่อยออกมาก็โอเคครับไม่ปล่อยออกมาก็ยังไม่ต้องรีบปล่อยตัว มูลผีจีนนะครับมูลผีจีนเป็นตัวกันบินที่ พื้นฐานที่ดีอ่ะใช้คำนี้ดีกว่าเป็นตัวการบินพื้นฐานที่ดีนะครับออกมาแล้วครับตัวบินโอ้โหกว่าจะปล่อยนะ อันนี้อะไรของบอทเนี่ยกว่าจะปล่อยนะครับ เล่นไปตั้งนานนะ ผมก็สะสมตัวเรียบร้อยครับ แบบนี้สบายๆครับไม่ต้องดูป้อมเราเลยไปดูศัตรูครับรู้ครับ ตตันทนายครับ ถามว่าทำไมผมถึงใช้นะครับก็ดูกันเอาเองนะหลายคลิปนะครับของ ID หลักเนี่ยในเกมเล่นเองนะ ก็ตามที่บอกเลยครับหลักๆเอาไว้หยุดยั้งศัตรูครับอะไรก็ตามที่หยุดยั้งศัตรูให้มันนิ่งเงียบนะครับ skill ใบ้อย่างนี้ บางตัวเนี่ย skill ใบ้แบบติดค่อนข้างจะโหดมากซึ่งทนายก็มี skill ใบ้นะ จริงๆมันแอบติดอยู่ตลอดนะครับซึ่งทีมผมเนี่ยเอาจริงๆตัวที่มี skill ใบ้นี่ก็มีตัวนี้นะครับโคนี่อามา เรสื่อนะครับนี่ครับ ห้ามศัตรูใช้ทักษะนะครับก็คือ skill ใบ้ก็คือห้ามออก skill นะครับทนายก็ skill ใบ้นะครับนี่ห้ามใช้ทักษะนะครับแล้วก็ skill หนึ่งทะลุอมตะด้วยนะใบ้ทะลุอมตะนะครับไอตัวนี้ก็ใบ้อยู่เหมือนกันนะ นี่ห้ามใช้ทักษะนะครับทะลุอมตะนะ ตัวนี้นะครับ คือเขาไม่เขียนว่าทะลุอมตะนะครับแต่จริงๆมันทะลุอมตะนะไม่ใช่ทะลุแค่ buff อมตะนะครับก๊อปปี้ทะลุ item อมตะด้วยนะคือตัวนี้อย่างโกงเลยครับ ฉะนั้นเนี่ย ตัวป่วนนำมาป่วนตัวหลักก็คือตัวหลักจริงๆถ้ามีตัวหลักที่แบบโหดมากจริงเช่นแบบตัวชนเจ๋งๆครับ buff เจ๋งๆตัว damage เจ๋งๆเนี่ยตัวป่วนเนี่ยบางทีอาจจะไม่จำเป็นก็ได้แต่พอเจอทีมระดับที่โหดขึ้นเนี่ยตัวป่วนมันจำเป็นนะต้องนำมาช่วยนะครับหยุดยั้งศัตรูนะอย่างวันนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะโอเคเปิดเกียร์เน่าครับเละเทะครับเดี๋ยวลุ้นพรุ่งนี้แล้วกันนะเปิดเกียร์เนี่ยเน่าแล้วนะครับหวังว่าจะได้เจม่วงเข้ามาเสริมทีมนะครับเพราะว่าตัวพวกป่วนอะไรประมาณนี้นะครับนี่ใช้กับตัว reset นะครับระบำติกิกันยิกๆแน่นอนอ่ะเราลุ้นกันแล้วกันนะว่าพรุ่งนี้จะเปิดได้หรือเปล่านะครับจากตั๋วกาชานะครับที่สะสมมานะเอาวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ลาไปกันครับ สวัสดีครับ